ฝันเห็นกลอง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆรอบตัวท่านไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับ ระวังนะครับความเชื่อมั่นในตัวท่านเองที่มากจนเกินไปนะครับ ท่านเองนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยอยากจะเป็นลูกน้องใครนะครับ เพราะว่าท่านเองเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นสูงนะครับอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่าย ๆนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีเรื่องทำให้ท่านต้องเสียอกเสียใจเสียหน้านะครับ หรือว่าอับอายเกิดขึ้นนะครับ การงานก็ระวังปัญหากับการทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านายนะครับ ควรอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากนะครับ เรื่องการเงินนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามีปัญหาด้านการเงินนะครับ ระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ อย่ามัวแต่จับผิดนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทะเลาะกันสูงมากเลยนะครับ สำหรับคนโสดนะครับ ก็มีโอกาสผิดหวังนะครับ อาจจะถูกปฏิเสธทำให้รู้สึกเสียใจนะครับ หรือว่านะครับบางคู่คบกันดีแต่ว่าก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ ในเรื่องของความรักครั้งนี้เท่าไหร่นัก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ท่านก็จะมีสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบถึงความมั่นอกมั่นใจหรือว่าความราบรื่นในชีวิตทรัพย์สินของท่านนะครับ เรื่องราวต่างๆอาจจะติดขัดนะครับ โครงการนะครับที่ท่านทำอยู่นะครับ อาจจะมีโอกาสล้มพับไปนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะถูกระงับโครงการต่างๆที่ทำไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ อาจจะยังไม่ค่อยคืบหน้า เท่าที่ควรนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ เข้ามาบางครั้งจนทำให้ท่านเครียดนะครับ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้นะครับ ในเรื่องงานก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องหุ้นส่วนต่างๆนะครับ ท่านอาจจะถูกหักหลัง ถูกคดโกงนะครับ หรือว่าถูกกลั่นแกล้งนะครับ จาก เพื่อนร่วมงานนะครับ ระยะนี้นะครับอาจจะมีความกดดันจากสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างมากนะครับบางครั้งท่านอาจจะได้รับข่าวร้ายนะครับหรือว่ามีเคราะห์นะครับมีอุบัติเหตุนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับโดยเฉพาะนะเรื่องสุขภาพต่างๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ถ้ามีโอกาสก็ หาเวลาไปทำบุญบ้างนะครับปล่อยนกปล่อยปลานะครับทำ จิตใจให้สงบนะครับก็จะช่วยให้สิ่งต่างๆทุเลาเบาบางลง ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับความก้าวหน้าต่างๆก็จะมีชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับท่านมีโอกาสได้งานใหม่หรือว่าได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายเพิ่มมากขึ้นนะครับให้ได้รับ สิ่งที่ค่าตอบแทนนะครับหรือว่าความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะเป็นระยะเวลาที่ดีนะครับที่ท่านจะมีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงการได้รายรับที่มากขึ้นด้วยนะครับแต่นั่นก็หมายถึงท่านเองนะฮะก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็จะมีความสุขนะครับในการทำงานอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีกังวลอะไรมากนักนะครับด้านความรักหากท่านยังเป็นโสดนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักในเรื่องของการทำงานนะครับแต่ท่านคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยอาจจะห่างกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละฝ่ายอาจจะยุ่งในเรื่องงาน สักนิดหนึ่งนะครับ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในระยะนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเป็นในลักษณะที่ ค่อนข้างค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานหรือจะเดินทางท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนกับครอบครัวนะครับเป็นการใช้ชีวิตให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับปัญหายุ่งยากต่างๆก็จะได้รับการแก้ไขนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องใช้เวลาในการเยียวยาให้สิ่งต่างๆดีขึ้นนะครับเรื่องความรักนะครับอาจจะมีการแยกจากกันนะครับหรือคนรักอาจจะมีการเดินทางไกลทำให้ไม่เจอกันสักพักหนึ่งนะครับในบางกรณีนะครับในบางท่านที่เลิกลากันไปนะครับก็จะเริ่มนะครับทำใจยอมรับความจริงได้นะครับหากท่านที่ยังเป็นโสดอยู่เลือกไพ่ใบนี้นะครับอาจจะได้พบกับใครบางคนที่ถูกใจนะครับระหว่างการเดินทางนะครับจะไปต่างจังหวัดหรือจะไปต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะพบรัก หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขห้า หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสี่และหมายเลขหกทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขสิบและหมายเลขสิบสี่